คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ และในช่วงที่สองนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับเรื่องหนึ่งก่อนนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องด่วนที่เช้านี้เป็นข่าวเป็นคราวกับช่องข่าวหลายๆช่อง แล้วก็ทำให้หลายคนตกใจที่ได้ทราบข่าวนะคะ หลังจากที่มีกรณีคุณแม่คนหนึ่งซึ่งท้องแก่ใกล้คลอดนะคะ ตามข่าวเนี่ยบอกว่าน้ำเดินแล้ว แล้วก็ไปติดต่อที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเพื่อจะทำการคลอดค่ะ แต่ว่าโรงพยาบาลดังกล่าวเนี่ยได้แจ้งค่าใช้จ่ายว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ แล้วก็คุณแม่คนนี้เนี่ยพูดง่ายๆก็คือเงินไม่มีไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นนะคะ ก็เลยรับยาจากทางโรงพยาบาล แล้วก็กลับบ้านมา ปรากฏว่าก็มาคลอดลูกเองที่บ้าน แล้วก็เสียชีวิตค่ะ ก็ทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยเหมือนกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับระบบของประกันสังคมหรือเปล่า เพราะว่าจากที่ดิฉัน ติดตามข่าวมาเนี่ยนะคะ คุณแม่คนนี้เนี่ยเคยมีประวัติการรักษาพยาบาล แล้วก็มีบัตรประกันสังคมของโรงพยาบาลแห่งนี้ด้วย ซึ่งเช้าวันนี้เองนะคะพอเกิดเรื่องราวขึ้นทางประกันสังคมไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ก็รีบเข้าไปเพื่อที่จะทำการตรวจสอบเรื่องราวข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น และตอนนี้ทางผู้อำนวยการสำนักจัดระบบบริการทางการแพทย์นะคะ ท่านผู้อำนวยการประภัยจิต อยู่ในสายแล้วนะคะ ไปถึงโรงพยาบาลแล้วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ท่านผอ.ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะอยู่กับญาติด้วยไหมคะ
อ่ะอยู่กับย่าเลยค่ะ อยู่กับพี่สาวที่พาคุณชนทิชามามาคลอดอะค่ะ
ค่ะ ท่านผอ.ช่วยเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะว่าข้อเท็จจริงเนี่ยที่จริงแล้วมันเป็นยังไงคะ
ค่ะพอดีคุณชนทิชาเนี่ย เออเขาบอกว่าเขามากับพี่สาวเขาอะนะคะ
ค่ะ
ชื่อคุณบุญเสิร์ฟเนี่ยค่ะ เออเอ่อมาที่โรงพยาบาลบอกว่ามาด้วยอาการท้องแข็งอะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วก็
ท้องแข็งนี่คือเป็นภาวะฉุกเฉินอันตรายไหมคะในในคุณแม่ที่กำลังจะคลอดเนี่ยค่ะ
เออ คือคือคุณแม่เขาเขาแค่บอกว่าเขาท้องแข็งอย่างเดียวอะค่ะ แล้วก็มา
อ๋อไม่ไม่ได้มีอาการน้ำเดิน
มามามาไม่ได้มีไม่ได้มีอาการอย่างอื่นค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มาที่โรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็มาก็มาคุณหมอเขาก็ซักประวัตินะคะ ถามว่ามีอาการเป็นยังไง เออเขาเขาเขาก็บอกว่า เออเขาประจำเดือนขาดมาประมาณสองเดือน
ค่ะ
แต่ว่าคุณหมอคุณหมอสูตินรีเวชน่ะนะคะเขาก็ตรวจอาการแล้วมองว่าน่าจะลักษณะมันเหมือนคนคนตั้งครรภ์นะคะ พอตรวจไปตรวจมาก็ไปเจอว่าปากมดลูกมันเปิดมาแล้วแปดเซน
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ได้มีการแนะนำว่าอ๋อนี่นี่จะคลอดแล้วนะคะ ก็อธิบายเรื่องสิทธิประโยชน์ให้ฟังว่าเรื่องคลอดบุตรเนี่ยเอ่อไม่ต้องมาใช้เรื่องของบัตรรับรองสิทธิ์อะนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็คือ ระบบของประกันสังคมเนี่ยจะเป็นการเหมาจ่าย
ไปคลอดที่ไหนก็ได้
ค่าคลอดให้ใช่ไหมคะ
อา
ก็อธิบายว่าถ้าคลอดที่โรงพยาบาลเดชาเนี่ยค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพัน นะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าถ้าไปคลอดที่โรงพยาบาลรัฐก็จะถูกกว่า ทีนี้พอดีคนไข้เนี้ยนะคะผู้ประกันตนรายเนี้ยเขาเคยคลอดที่ราชวิถีมาแล้วสองท้อง
อา
นะคะ คือเขามีบุตรมาแล้วสามคนนะคะ
ค่ะ ก็คือคนนี้คนที่สี่แล้ว
คนนี้เป็นคนที่สี่ค่ะเป็นคนที่สี่
ค่ะคือทั้งสามคนนี่คือคลอดโรงพยาบาลรัฐหมดเลย
ค่ะ ไปคลอดคลอดราชวิถีคนเออมีอยู่คนหนึ่งอะค่ะคลอดที่พิจิตรคุณแม่ก็เป็นหมอตำแยคลอดเอง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แต่อีกสองคนนี่คลอดที่ราชวิถีอะค่ะ
อืม
เอ่อคุณหมอเขาก็เลยเอ่อเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการแนะนำว่าอันนั้นก็ถ้าคือถ้าถ้าจะคลอดแบบเอ่อที่นี่ก็มีค่าใช้จ่ายหมื่นแปดที่พวกกันตนเขาก็บอกว่าถ้าหมื่นแปดเนี่ยคือเขาไม่มีให้เขาไม่มีเงินพอจ่ายให้อะนะคะ
ค่ะ
เขาก็จะไปคลอดคือตัวผู้ผู้ประกันตนเขาก็แนะเสนอเองว่าเขาจะไปที่ราชวิถีเขาก็เคยคลอดที่ราชวิถีอะ
อ๋อคือ คือทางคุณแม่ที่อุ้มท้องเนี่ยบอกว่าอ่ะถ้า หมื่นแปดพัน งั้นไม่มีตังค์ละ ฉันจะไปโรงพยาบาลอื่น
อ่า
เป็นคนบอกโรงพยาบาลเอง
อ่าใช่ค่ะ ทีนี้เขาก็เลยเรียกแท็กซี่นะคะไปกับคุณพี่สาวพี่สาวที่เป็นญาติอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะพี่สาวสามีอะค่ะก็ไปที่ก็เรียกแท็กซี่กันนะคะคุณหมอเขาก็บอกแท็กซี่ว่าให้ไปราชวิถีเลยนะคะเพราะว่าจะได้ไปคลอดที่ราชวิถี
ค่ะ
ปรากฏว่าระหว่างทางนี้พี่สาวเขาก็อธิบายว่าตัวผู้ประกันตนนี้ก็บอกว่าอืมจะขอกลับบ้าน
อืม
อ่าไปจะขอกลับบ้านเขาก็เลยกลับไปบ้านนะคะส่วนส่วนคุณเอ่อส่วนพี่สาวเขานี่ก็เขาก็กลับไปบ้านพักเขาเองนะคะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ก็คลอดเองประมาณตอนเที่ยงนะคะประมาณเที่ยง
คือคุณชนทิชาที่เป็นหญิงท้องเนี่ยคืออาการนี่คือท้องใกล้คลอดแล้วถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะก็ใช้คลอดแล้วค่ะ
อืม แล้วก็เลยมาคลอดเองที่บ้าน ทีนี้ค่ะท่านผอ.คะตาม
ค่ะ คลอดเองที่บ้าน
ตามข่าวเนี่ยค่ะ มันมีว่าพอคลอดออกมาเองแล้วที่บ้านเนี่ย มีคนแถวบ้านหรือว่ามีญาตินำส่งโรงพยาบาล แล้วก็ถูกโรงพยาบาลปฏิเสธอีกรอบหนึ่ง อันนี้มีมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นไหมคะ
เออก็ก็เห็นบอกว่าไปพอหลังจากที่แจ้งเอ่อก็เอ่อเราจะว่าไงคะคือลักษณะแบบว่าพอเขามีญาติญาติมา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 หามาพบที่บ้านน่ะนะคะ
ค่ะ
ก็บอกว่าเออก็พาจะพาคนไข้ไปโรงพยาบาลก็พา
เพราะว่าคลอดออกมาแล้วใช่ไหมคะตอนนั้น
อันนั้นค่ะอะไรนะคะ
ตอนนั้นคือคลอดออกมาแล้วถูกต้องไหมคะ
คลอดแล้วค่ะถูกแล้วค่ะ
อืม
เสร็จแล้วก็ไปก็ไปที่ราชวิถีไปราชวิถีรู้สึกว่าแล้วก็คืออากาคือราชวิถีบอกว่าเหมือนเอ่อไปที่ราชวิถีแล้วลงมาราชวิถีก็ มีการตรวจอาการเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ส่งต่อไปรามา
ค่ะ
นะคะ ส่งต่อไปรามารามาก็ตรวจแล้วก็ เอ่อมีการดูแลรักษาแล้วก็ติดต่อโรงพยาบาลเดชา เอ่อขอโทษค่ะ โรงพยาบาลตามบัตรนะคะโทษค่ะโรงพยาบาลตามบัตรให้มารับคนไข้
ค่ะ อื
ก็ตอนนี้เราถือว่าเป็นอาการแทรกซ้อนถือเป็นเรื่องเจ็บป่วย
ม ค่ะ
ถูกไหมคะ โรงพยาบาลก็
ก็ต้องมารับช่วงต่อไป
โรงพยาบาลก็มารับมารักษาตั้งขณะนี้ซึ่งคนไข้นอนอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
ค่ะเพราะ อืม เพราะฉะนั้นข่าวที่ออกมาว่าไปโรงพยาบาลแห่งหนึ่งและถูกปฏิเสธเนี่ย อันนี้ไม่จริงถูกต้องไหมคะ มีการส่งตัวไปใช่ไหมคะ
ค่ะมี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 ไปต่อที่โรงพยาบาลรามาค่ะ
อืม ค่ะ ทีนี้ก็พอเด็กเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่ที่บ้าน
ตอนนี้ตอนนี้คนไข้ อาการปลอดภัยแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องของการเจ็บป่วย
ค่ะ ค่ะ เอ่อ ท่านผอ.คะ
นะคะ
ในกรณีนี้เนี่ย คุณแม่ที่เป็นคนคลอดน้องออกมาเนี่ย ยังคงมีสิทธิ์ในการรักษาประกันสังคมอยู่ไหมคะเห็นว่าเพิ่งลาออกจากงาน
ค่ะ จากที่การตรวจสอบสิทธิ์ของเขานะคะ ตอนนี้ผู้ประกันตนลาออกจากบริษัทเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ห้าหก
ค่ะ
นะคะ ก็จะมีสิทธิ์ต่ออีกหกเดือนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือสามารถใช้สิทธิ์ได้
แต่ก็แต่ก็ได้แนะนำแนะนำแล้วนะคะ ว่าถ้ายังสนใจที่จะเป็นผู้ประกันตนต่อก็สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าได้
อืม
หรือเพราะว่าพอดีผู้ประกันตนเนี่ยอายุเขายังน้อยอะค่ะสามสิบสี่เองนะคะ ถ้าเขาทำงานต่อเขาก็สามารถเป็นผู้ประกันตนต่อได้อีก
ค่ะทีนี้ถามถึงเรื่องของสิทธิ์หน่อยค่ะ
นะคะ
ในเมื่อสิทธิ์ยังไม่ขาดจากช่วงระยะเวลา หก เดือนเนี่ย ทางผู้ประกันตนที่เสียลูกในการคลอดเองครั้งนี้
ค่ะ
เขาจะได้รับสิทธิประโยชน์ชดเชยยังไงบ้างคะ
คืออย่างนี้นะคะ เราต้องไปตรวจสอบสิทธิ์ว่าถ้าในกรณีเขาคลอดบุตรเนี่ยนะคะเขาส่งเงินสมทบมาครบตามเงื่อนไขของระยะเวลากฎหมายหรือเปล่าคือส่งเงินสมทบเจ็ดเดือนในสิบห้าเดือนเนี่ย
อืม
เขาก็จะได้เรื่องของค่าคลอดแต่ถ้าเขาแต่ถ้าเขาส่งเงินสมทบไม่ถึงเจ็ดเดือนในสิบห้าเดือนเนี่ยเขาก็จะไม่มีสิทธิ์เรื่องคลอดแต่เขาจะมีสิทธิ์เรื่องของการเจ็บป่วยเพราะว่าเขาส่งเงินสมทบมาครบตามเงื่อนไขก็คือสามเดือนในสิบห้าเดือนนะคะ
ค่ะ คือตอนนี้ทางประกันสังคมก็ช่วยเหลือดูแลในเรื่องของการรักษาพยาบาลอยู่ถูกต้องไหมคะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะใช่
อืม แล้วนอกจากนี้เรายังมีการช่วยเหลืออื่นๆเพิ่มไหมคะ เพราะว่าถือเป็นเคสที่สะเทือนขวัญสะเทือนใจพอสมควร
อ่าค่ะตอนนี้พอดีอย่างเงี้ยค่ะพอดีสามีของผู้ประกันตนรายนี้อะค่ะเขาก็เป็นผู้ประกันตนนะคะกำลังตรวจสอบสิทธิ์ว่าสามารถจะใช้สิทธิ์เรื่องคลอดของสามีเขาหรือเปล่านะคะอ่าเราเราพยายามช่วยทุกทางอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ยังไงถ้ามีเรื่องราวเพิ่มเติมยังไง ยังไงแจ้งกันได้นะคะ ท่านผอ
ค่ะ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 ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ท่านผู้อำนวยการสำนักจัดระบบบริการทางการแพทย์นะคะ ก็ไปถึงแต่เช้าเลยนะคะ ตอนแรกดิฉันยังถามว่า เอ๊ะ ไปเนี่ย ไปพร้อมกันกับสื่อมวลชนบ้างหรือเปล่า ปรากฏว่าท่านไปเองเลยนะคะ คุณผู้ชม พอเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมา แน่นอนละว่าสร้างความ ไม่เข้าใจให้กับหลายๆคน บางคนเนี่ยพอฟังจากข่าวอย่างเดียวอาจจะมองไปเลยว่าอ้าวระบบประกันสังคมปฏิเสธจนเขาไปคลอดลูกแล้วเสียชีวิตทำแบบนี้ก็ไม่ถูกนะคะการไม่เข้าใจในเรื่องของสิทธิประโยชน์แบบนี้เนี่ยคุณนิยดามีข้อแนะนำยังไงให้กับผู้ประกันตนไหมคะ
ค่ะ ก็คือเบื้องต้นเลยนะคะ เราก็จะมีสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก นะคะ ที่ เอ่อ สามารถโทรเข้าไปได้ตลอดเวลานะคะ เพื่อที่จะถามปัญหานะคะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เอ่อ ในตัวของที่สำนักงานประกันสังคมให้ข้อมูลอยู่เป็นประจำนะคะ ก็คือทาง เอ่อ สปสสารนะคะ ซึ่งเราก็ได้ส่งตรงไปยังที่สถานประกอบการทุกแห่งนะคะ ก็สามารถที่จะขอจากสถานประกอบการได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากที่จะติดต่อผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะคะ
อืม
ก็สามารถที่จะเข้ามา เอ่อ สอบถามข้อมูล หรือว่าสอบ เอ่อ ข้อร้องเรียนต่างๆ ผ่านเว็บไซต์ของประกันสังคมก็ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทางที่ดีก็คือโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ก็มีการให้ข้อมูลนะ
ค่ะ
นะคะเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นว่ามีการแนะนำแล้วแต่คุณแม่เนี่ยอยากจะกลับบ้านนะคะก็กำลังตรวจสอบกันอยู่ว่าจะสามารถช่วยเหลือในเรื่องของการชดเชยได้อย่างไรบ้างนะคะะกลับมาพูดคุยเรื่องของเรากันต่อนะคะเรื่องของกองทุนเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมทราบไปแล้วนะคะว่าการวิจัยแล้วก็การพัฒนาเนี่ยเรามีรูปแบบแล้วก็มีต้นแบบที่ดูมาจากต่างประเทศด้วยการเอามาปรับใช้นะคะที่ดูจากเขามาแล้วก็มาใช้ในบ้านเรานี่ถือว่ามีการปรับมากน้อยขนาดไหนคะ
คือต้องขอเรียนอย่างนี้นะคะว่าในต่างประเทศเองเนี่ย เอ่อ สภาพการจ้างงานบางครั้งนะคะ หรือการทำงานเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับทางเราทีเดียวนักนะคะ
อืมเขาอาจจะไม่ได้ทำงานได้รับค่าแรงเท่าเราอืม
ใช่ค่ะ เช่น เอ่อ โดยเฉพาะเรื่องอายุเกษียณนะคะ
ค่ะ โอ้เราเกษียณไวนะคะ
เมื่อ คือเมืองไทยเนี่ยจริงๆแล้วนะคะ เอ่อ อายุเกษียณเนี่ยเราไม่มีกำหนดเป็นกฎหมายยกเว้นของข้าราชการนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งในส่วนของสำนักงานประกันสังคมเองนะคะ เอ่อ อายุที่เรากำหนดไว้เราเรียกว่าอายุการเกิดสิทธิ์รับประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพนะคะ ก็คืออยู่ที่อายุ
ค่ะ
ห้าสิบห้า ปีนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางเอกชนหลายแห่งเนี่ยก็ได้ไปยึดเอาอายุการเกิดสิทธิ์รับประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพเป็นอายุเกษียณนะคะ
ค่ะ
ซึ่งต้องขอเรียนนะคะว่าในเรื่องของอายุการเกิดสิทธิ์เนี่ยก็เป็นมาตรการหนึ่งที่เรานำมาพิจารณาว่าเอ๊ะเราจะขยายอายุการเกิดสิทธิ์ออกไปดีไหมนะคะ เอ่อ แทนที่จะให้ผู้กันตนเกิดสิทธิ์ที่อายุ ห้าสิบห้า ปีนะคะ ปัจจุบันนี้ ห้าสิบห้า ปีบางคนยังไม่ ยังไม่แก่เลย
ยังทำงานอยู่เลย
นะคะยังแข็งแรงหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวกันเลยนะคะ
ค่ะ อืม
เอ่อ แต่เนื่องจากว่าสภาพการจ้างงานของบ้านเรานะคะ ในบางประเภทกิจการ